ยำผักบุ้งทอดกรอบแหมอีกแล้วเมนูนี้ไม่ได้กินมานานอีกแล้วแหมพอทำเสร็จออกมานี่น่ากินเชียวอดใจไม่ไหวขอกินโชว์ตั้งแต่ต้นคลิปนี้กันเลยผักบุ้งทอดกรอบเนี่ยทำเสร็จต้องกินเลยนะคะผักจะได้กรอบหอมอร่อยน้ำจิ้มยำเนี่ยเราก็ต้องแยกเวลากินแล้วก็เอามาคลุกผสมผสมกันไปฟังเสียงความกรอบของผักบุ้ง
แอ
<laughs> ลืมใส่ไหมพอได้ยินเสียงกรอบกรอบไหมคะ ก็ซื้อผักบุ้งไทยมาตอนแรกกะจะทำเป็นแกงเทโพแม่เหลือไปเห็นแป้งทอดกรอบถ้าไม่ทำนี่เก็บไว้นานมันคงไม่ดีนะเปลี่ยนเมนูผักบุ้งทอดกรอบเนี่ยแหละมาดูการเตรียมแป้งของเราใช้เป็นแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปเป็นยี่ห้อนี้ทอดมาก็อร่อยน้ำที่ใช้ผสมต้องเป็นน้ำที่เย็นจัดเวลาทอดแล้วจะทำให้ผักกรอบค่อยๆเทน้ำลงไปไม่ต้องเอาน้ำแข็งลงไปนะ
เอาเป็น เรา เลย
ผักบุ้งเรามีอยู่กำหนึ่งแป้งแค่นี้น่าจะพอก็กะให้มันพอดีกันไม่อยากให้มันเหลือมากความข้นความเหลวก็อยู่ที่เราชอบแต่เราว่าแป้งขนาดเนี้ยค่ะดูนะคะประมาณเนี้ยกำลังดีแล้วล่ะก็ใช้ความรู้สึกว่ามันน่าจะออกมาทอดออกมาน่าจะดีผักบุ้งล้างให้สะอาดแช่น้ำทิ้งไว้
ผึ่งให้แห้งสะเด็ดน้ำ
ปล้องก้านมันใหญ่แล้วก็เลยมาทำเป็นฝอยๆให้มันสวยงามและทอดง่ายดีส่วนใบแล้วก็แยกมาทอดนะคะชุบแป้งลงไปตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆใส่ไปทีละนิดนึงต้องแบ่งทอดนะคะกระทะมันเล็กก็รอให้แป้งเขาเกาะตัวแล้วค่อยพลิกนะคะอย่าชุบแป้งทอดเราไม่ชอบแป้งเกาะหนามากแล้วก็ชุบบางๆประมาณนี้กำลังสวยเลยเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ทอดออกมาสวยเดี๋ยวมาทอดส่วนที่เป็นก้าน
ก็
เนี่ยถ้าเป็นฝอยๆดูแล้วมันก็น่ารักดีทอดง่ายดีด้วยค่ะ แต่ ดีนะเนี่ยมีมีดที่ทำฝอย เนี่ยค่ะทอดกรอบประมาณเนี้ย ให้มันเป็นแพรๆแบบเนี้ยทยอยทยอยทอดไป เนี่ยค่ะแป้งยังต้องให้มันเย็นอยู่นะคะมันจะได้กรอบๆเวลาทอดแหมวันนี้กะแป้งได้พอดีเลยค่ะแล้วก็ผสมดีด้วยไม่เหลวจนเกินไปเราก็ไม่ค่อยชอบแป้งให้มันหนามากโอ้โหออกมาสวยเชียวเห็นไหมเนี่ยดู
สิ
น้ำยำกันกะทิแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดมันข้นไปผสมน้ำที่เราต้มหมูเอาไว้ให้มันเหลวมันนิดนึงน้ำพริกเผาเราก็ใส่สักประมาณสัก2ช้อนชา
ดู
แล้วก็น้ำมะขามสักทัพพีหนึ่งผสมคนให้เข้ากัน น้ำปลาแค่นี้ค่ะนิดนึงสักช้อนหนึ่งมะนาวแหมวันนี้บีบมะนาวไม่ค่อยจะมีน้ำแรงก็ไม่ค่อยมีจะบีบแหมบีบยากอะแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวชิมรสชาติดูขาดเหลืออะไรแล้วค่อยปรุงใหม่นะ
เลย
ไหนชิมซิเติมน้ำตาลมะพร้าวไปนิดนึง ส่วนผสมอย่างอื่นก็จะมีหอมใหญ่หอมแดง ใบผักชีฝรั่งใส่ลงไปให้หอมคลุกเคล้าก็โอเคชิมรสชาติดูอร่อยแล้ว น้ำยำผักบุ้งทอดกรอบทำแบบนี้อร่อยดีค่ะ มันจะหอมหอมกะทิหวานมันอร่อยดี หรือว่าใครจะทำเป็นแบบส้มตำไทยก็ได้ค่ะทำน้ำยำแบบส้มตำแล้วก็ค่อยเอามาราดเนี่ย เวลากินก็ค่อยเอามาผสมแม่วันนี้เราเพิ่มสีสันด้วยไข่ต้มยางมะตูมกินเพลินไม่ต้องกินข้าวละ